กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินกับพา FC ทุกท่านมาติดตามตัวเลข ต่องวดกับหลวงตายุทธซึ่งงวดที่ผ่านมาตายุทธให้814คันตัดเลน2โตวก็ถือว่าเขาจังๆ งวดนี้เฮาก็บ่พลาดที่จะมาติดตามสอบถามตัวเลขกับหลวงตายุทธอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า พอบุญธรรมนำโชคจะเป็นผู้พาเฮาไปติดตามสอบถามตัวเลขกับหลวงตายุทธ บ่เว้าหลายค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะว่างวดนี้หลวงตายุทธมีเลขเด็ดตัวใดมาฝาก FC จะโดนอกโดนใจ FC กันบ้างบ่นั่นเฮาต้องไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
ไปบิณฑบาต <coughs> ถูกใจหนูผู้เดียว
บ่ครับ
<coughs> พวกนั้นผมบ่ซื้อเพิ่นจะมาจมน้ำหลังโอ้ยเพิ่นบอกอยู่บิณฑบาตกันเหนือเนี่ยนี่
เด็กหลวงตากับเขาอยู่เนาะครับเนาะถ้าตัดสื่อสองโต
บอกสองโตให้เขาเจ้า
ครับ หลวงตาบอกตัวใดครับ
คือเอา14บอกนี่ออกเขาเจ้า
บอกตรงๆเลยบ่ครับ
บอกตรงๆ
แม่นเนี่ยเพราะว่าหลวงตาให้814เนาะครับเนาะ
เพิ่นก็บอกเพิ่นจะว่าเพิ่นก็บอกอยู่เห็นเพิ่นใหญ่อยู่คือคุณเดี๋ยว
ตา ตัวใดอะหลวงตา
692
692อันนี้ตามเข็มนาฬิกาตรงๆเลยบ่ครับตัวนี้
เออ สอง
บ่ต้องเอาทวนเนาะครับเนาะ
92วงเล็บเลย มาคุณนี่
ให้ 92
มาคุณ
อืม ครับ
29บ่ต้องกลับก็ได้
บ่ต้องกลับเลยบ่ครับอันนี้เน้นๆเลย มันเปลืองเงินบ่หลวงตา
ต้องเอากลับ
ครับ
กลับมันเปลือง
เอาตรงๆเลย
ตอนมันเนยยาวกลับมาว่าจริง
ครับ ตรงวันตรงเวลานะหลวงตาเนาะ
วันศุกร์เนาะ
30 ธันวาตรงกับวันศุกร์ ฉลองปีใหม่พอดีเนาะครับ
มันออกถ่ายรับทราบเนี่ยถามอยู่
ครับ
ยาวอ่ะมันใกล้มือเดี๋ยวสิปล่อยออกว่า
ผู้ได้ป่ะครับ
ออกบ้านโน่นเนาะ
อ๋อ <laughs> ไปบิณฑบาตป่ะครับ
มันไปมากใหญ่กว่า
เพราะว่าเหล็กหลวงตาเขาเนาะครับน้องงวดทีเดียวเนาะ
ฮะ ไม่ปันตลอดเนี่ย
มากระท่ายกบ่ครับอันนั้น
บ้านเฮาอยู่บ่ พ่อยนะที่บ้านเป็นที่บ้านนี่เป็นเจ้าภาพเบิด
ครับโอ้ซอยกันเนาะครับเนาะ
ซอยกันบ้านเฮาซอยกันง่าย
เพราะว่าเพิ่นก็ญาติเพิ่นก็อยู่ทางไกล
ใหญ่หมาหนู
ผู้เสียชีวิตไกล เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะครับเนาะ
คนเดียว
บ่รู้จักอายุเพิ่นบ่หลวงตา
บ่
บ่รู้จักอายุเพิ่นเนาะ
ต้องเขามาตรงจักละต้อง 50กว่าละ
ครับ 50กว่าปี ศพแรก
นี่ละตรงอยู่มุมนี่ล่ะตรงอยู่ระยะนี่
ครับ50กว่า หลวงตามาบวชนี่ศพแรกบ่ครับเนี่ย ศพแรกบ่เนี่ย
ตัวแรก
ครับ <laughs> มาจำพรรษา มาศพแรก แต่บ้านเฮาก็สามัคคีกันเนาะครับมาซอยกัน
โอ้ยบัด ที่
ครับ
บ้านซอยกัน เรียกว่าตัวใหญ่ละให้อยู่ เพื่อเขาเอาเขายับไป ซุ่มนี่เลย
บ่ครับ
บ้าน
เอาไปให้เพิ่นนั่นน่ะ
สงสาร เอาไป มีเขา
เพิ่นบ่มีลูกบ่มีเมียเนาะครับเนาะ
เอื้อยเขาก็พ่อยไปอยู่กับเอื้อยอยู่หั่นเจ้า
ครับ
ก็เลย คนน้องเกิดสงสาร
คนบ้านเดียวกันเนาะครับซอยกัน โอ้ยลมดีแท้ หลวงตาให้วงเล็บ92บ่ต้องกลับแม่นบ่ วงเล็บไว้เลขตัวนี้เนาะครับเนาะ
จัดเลยเอาดอกจัดเลยหมอได้ปีใหม่เลย
ครับ
ดอกจัดเลย
เอาหน่อยๆแคนๆ
ไปบวชเมื่อวานนี่ อาจารย์นี่ก็มักเลขกัน
บ่ครับ
เรียกมาปั๊บสองอยู่หลัก สองอยู่หลักหน่วยแต่ว่า
ตรงกัน
ตรงก็มีเป้เลยบ่ปากว่า
ครับ
สองอยู่หลักหน่วยแต่ว่า
ครับ
เขาเฮ็ด แต่มันมีแน่นี่ลูกอีนัดส่งมาเซ64เขาวัด เรียกอีนายเลยถามมา
ครับ
<coughs> ว่า
งวดนี้ตัวใดสิบ่ครับ
บทงวนบ่ทันบอกไกลมือก่อน ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนจังได้ว่าห้วย
<laughs> โอ้ธรรมดาเลยนะครับเนาะเด็กวงในว่าเนาะเนี่ย
เท่าสมัครสมาชิกแต่ว่า
เพิ่นก็เป็นพระด้วยกันเนี่ยบ่ครับ
ผ้าในลิ้นข้างหนาขึ้นแต่ว่าทั้ง
บ่ครับ
พระไม่ควงว่าพระมันหมดว่าไปตรงมาส่งหมู่บ้านมาส่งวันที่3ว่าอยู่ไปไหนทุกคน
ถ้าเพิ่นบอกผมนี่นะครับเพื่อมันตรงกัน ก็
แต่ว่าในใจเรามา92เนี่ยแต่ว่า
แน่ก็ตัวเดียวกันนะครับ
นี่แหละ
ก็ต้องเอาเลขสูตรต้องตาตัว
ยังมาแป๊บหรือว่า ตรงสุดทั้งนี้
ตรงกันอยู่
สองอย่างเนี่ยหลักหน่วยตัว
ครับ สมมติให้วิ่งก็วิ่งสองแล้วหลวงตาเนาะ
เพราะว่าอาจารย์ว่าสองตัวหลักหน่วย
ครับ
ผมมีพระแต่ว่ามันก็ถือเข้าตัวมัน
ครับแม่นอยู่ครับ
ถือเเข้า เดี๋ยวเอาเก้าใส่ ปฏิซื้อบ่มีขาดทุนเลยทุนหมดเก้าเลยแต่ว่าหลักสิบแต่ว่า สองอย่างมันบ่ขาดทุนบ่มีขาดแต่ว่าลงทุนไปได้70,000พุ่นแต่ว่า
021222ครับไล่มาเก่าโตเลย
แต่ว่า วัน
แต่รับประกันสองอยู่รักหน่วยเลย
ปากบุ้ม เขาว่าเอง
ครับ
มาคือเขาเรียกสูตรยุคบ่ปากว่า
ครับ
ถามเพิ่นนั่นคือกัน เพิ่นคุมวัดเหนือ
ครับ
มักตัวอาจารย์คุมพระท่านบอก ผมซื้อสองเก้านะ
ตัวเดียวกันนี่นะครับเนาะ
บ่ได้ว่าเรียกอยู่ดีเด้
ครับ
ไปบวชว่านถามเท่านะ มักเรียกสองเก้าไอ้เท่า
บ่เพิ่นฝันบ่ครับ
จักเพิ่นคุมที่ว่า
แสดงว่าเพิ่นฝันเนี่ยผมว่า
เหมือนคือถือเลข
ที่ตรงกันแท้เนาะครับเนาะ
สูตรแท้ก็บ่ปากว่าเฮ้ย ก็เลย สิมาคุมว่า มันซื้อ92มันบอกเรา
ครับ
ไปบวชปันเจียงว่าน
แต่ว่าเพิ่นมักสองเก่าเนาะครับมันก็ตัวเดียวกัน
เพิ่นมาสองเก้า จะเมาหน่อย ก็ทำให้หลังแต่ว่าเพิ่น วัดเงิน
ครับ
เพิ่นอกงานโซลเล็ก ที่เพิ่นบ่แม่น วัดปานไหนซ้ำที่สามมาคนทั้งคุณ
เจ้าวันถึงมาหลายงวดบ่ครับหลวงตาเพิ่นว่า
ว่าหลายงวดเขาตลอดเขาเฮ็ดมาหลังเขาเบิดนั่นเลขอีนายนั่นนี่ล่ะแต่ว่าสมัครเป็นสมาชิกเขา
สมาชิก เพิ่นเลยได้มาเพิ่นได้มาบอกต่อเนาะครับเนาะ
บอกต่อบันงวดที่พ่ท่านเองนั่น
บ่ได้เจอเพิ่น
บ่เขาบ่ท่านเฮ็ดมามันยังอันนั้นอยู่นี่มันยังโดนอยู่ตัว
โอ้ใกล้ๆมือสิบ่ครับ
ก็ที่ช่วงนั้นนะ อาจารย์อันนั้นว่าส่งไม่นะส่งไม่นะปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้ามีหายสั่งโตเป็นกำนันเลยมา
ครับ
วัดโตครับครับผมส่งให้เรา นี่ยามนี้
หลวงตาบ่ฝันดีบ่ครับเนี่ย
ท่านได้ฝัน
บ่ได้ฝันดีบ่
ว่า ขึ้นบ้านนึกขึ้นฝันมาอยู่เฮือนหลังเก่านี่ดิ
หลังเก่าก็15ตัวครับ
ว่าเนี่ย
บ้านเลขที่
หลังเก่าปัดคุ้ยอยู่ตารางปัด คุ้ยเจ้าของ ตัวเรื่องผักบริผูก เสื้อปัดเหยียบ สะใส่ในขี่นั่นเนี่ยแล้วเอาเสื้อไปล่างนี่แล้วมาล่ามในข้างเรา
ครับ
ว่ามันฝันอย่างนี้จังนี้เนาะคือบ่ท่านนี่นะ
ก็สิมาดีแท้
เงินหลังเก่าบ่ท่านเนี่ยมา
<laughs> เด็กซี่มาอีกอยู่บ่ <laughs> ความฝัน
ตัวไหนสิมา หลังเก่ามีตัวหนึ่งแทรกเข้ามาเด้ คืออยู่ในใจวะ
ถ้าเป็นบ้านหลวงตา บ้านเลขที่ 15 นะครับเนาะ
เออ บ้านเลขที่ 15 แต่มันใกล้ก่อนอย่าฟ้าวเด้อ เครื่องหันก็มันบ่เสียย้อนเลขออกจังมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
จังมื้ออื่นฝันมื้อนี้
มันจะตรงเลยแม่นบ่
ฝันว่าได้จับปลาอยู่หลังคาเลยสองตัว ฟาด 82 ตัว ที่แท้ปะเลขมันเข้า
ครับ เลขสูตรเนาะเขา
เลขสูตรเขาก็ว่าเลขเขาว่าจับปลาดึงแม่น 82 ดึง 82
ไปตามความฝันเนาะครับ <laughs> เลขสูตรเพิ่นลืมบ่ครับ
อันจับปลาเขาคู่ให้ตี
โอ้ แสดงว่ามีโชคเนาะครับเนาะ ฝันว่าจับปลา
ก็ว่ามัน 82 ก็ปลาสองตัวห้วย ต้องอยู่บนว่าอยู่หลังคา ว่านี่ปลาอยู่หลังคานะ ถ้าแต่มันเลขสูตรมันเขา
ลุงแดงเพิ่นก็โชคดีนำอยู่เนาะครับเนาะ
50 บาท
ครับ ผู้ใดตัดซื้อก็น่าจะโชคดี เลขหลวงตางวดที่แล้วให้ 814 เนาะครับเนาะ 814
นี่ก็แม่นเด้นั่น
ครับ
อาจารย์นั่งผิงไฟ
พิงแดดนี่บ่ครับ
เนี่ยนี่ 14 คือกันมันเข้ากัน เพิ่นมาแก้อยู่ มันนำบักฮุ่งสุก
ได้ 14 หน่วยบ่ครับ
เขามาเอาบักฮุ่งงาม แต่ว่ามันนับได้ 14 หน่วย
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของหลวงตายุทธเด้อครับเด้อ ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของหลวงตาก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุน ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ